ส่วนดงฮอนนะครับของวง VERIVERY ก็เพิ่งติดโควิดเช่นเดียวกันนะครับโดยในวันนี้ทาง
ค่ะ
Jellyfish Entertainment ต้นสังกัดของ VERIVERY เนี่ยก็ได้เผยว่าการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ของดงฮอนเนี่ยเป็นบวกนะครับ เมื่อวานนี้ทำให้เขาเนี่ยเข้ารับการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันนี้นะครับ ซึ่งผลออกมาก็ก็นั่นแหละฮะบวกแล้วก็ติดโควิดนะครับ แต่เขาฉีดวัคซีนเนี่ยครบสองเข็มแล้วล่ะ ส่วนสมาชิกของ VERIVERY นะครับ อย่างคังมินนะครับ แล้วก็เคยอนนะฮะ มินซานนะฮะ ยอนโฮ แล้วก็โฮยองเนี่ยต่างก็ติดโควิดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ โดยการติดโควิด สิบเก้า ของดงฮอนเองนะครับ ก็ออกมาก่อนที่จะอัลบั้มชุดใหม่ที่มีชื่อว่า Series O Round O Who วางจำหน่ายเพียงวันเดียวครับ เดี๋ยวขอเน้นช่วงหลังนิดนึง
อืม
คือข่าวนี้ออกมาว่าเขาติดโควิดเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมมันออกมาเนี่ยนะครับก่อนหน้าที่ไออัลบั้มใหม่เนี่ยจะออกเพียงวันเดียวอืมนั่นแหละนะครับก็ไปให้กำลังใจกัน
จะปล่อยออกมา อืม แล้วตอนนี้คนก็ แชร์กันเยอะเลยนะคะ เขาบอกว่า
ครับ
หนึ่ง เมษายนนี้นะคะ เกาหลีน่าจะเปิดประเทศแบบที่ไม่ต้องทำวีซ่า
อืม
ไม่ต้องกักตัวนะคะ เพียงแค่ว่าคุณฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มประเทศไทยอยู่ใน list ด้วย
ว่าสามารถไปได้ไม่ต้อง
ว่าสามารถไปได้
จ่ายค่าวีซ่าเลยแต่เขาติดโควิดวันละกี่แสนนะวันนี้
ใช่ค่ะ <laughs> วันละสามแสนบ้างสี่แสนบ้าง
สามแสน ก็ดูแลตัวเองกันดีๆแล้วกัน
ห้าแสนหกแสนอ่ะแต่อันนี้ยังไม่ได้เป็นแบบทางการนะคะ
เออ
เดี๋ยวรอประกาศออกมาแบบจริงๆจังๆอีกสักครั้งหนึ่ง
โอ้โห คน คนไทยนี่คิดถึงมากนะผมบอกไว้เลย
อืม ค่ะ
เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยโควิดก็โควิดฮะ
ใช่ อยากไปใจจะขาด
แต่ผมยังนะคุณจะไปเลยเหรอ
ยัง <laughs> ที่บ้านน่าจะไม่อนุมัติใดๆนะคะ